ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับ กุรอานทางนำวันนี้ก็เป็นช่วงที่3ของนบีมูซากับ บันิอิสราเอล กับฟาโรห์นะครับ หลังจากที่นบีมูซาได้ประกาศได้นำเอาหลักฐานมา แล้วก็ได้ผ่านชัยชนะ ก็คือได้ประกาศแล้วก็ได้ ทำลาย บรรดานักวิทยากลที่มันหลอกลวงเนี่ยโดยมุญิซาตนั่นคือไม้เท้าของนบีมูซานั้นไปกลืนกิน งูที่พวกนี้โยนมาเพื่อจะมาหลอก เป็นวิทยากลก็มองเป็นงู แล้วก็กลืนจนหมด ก็มีผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธานั้น ก็เป็น ชนรุ่นนะรุ่นลูกหลานรุ่นเยาว์รุ่นเยาวชนศรัทธา รุ่นอาวุโสรุ่นแก่ๆนั้นก็ มันฝังลึกไปแล้ว นะครับคือฝังลึกในการ เชื่อมั่นศรัทธาในฟาโรห์แล้วมันก็ถอนตัวยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเน้นนะครับ เน้นเยาวชนเนี่ยให้ศรัทธาเป็นเรื่องที่เราจะเน้นเยาวชน เพราะผู้ใหญ่อาวุโสนั้นเขาศรัทธาก็ศรัทธาไปแล้วไอ้ที่ไม่ศรัทธาก็ไม่ศรัทธาไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงยากคือมัน ชีวิตเขาเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนี่ย เขาก็ได้รับการ ประสบการณ์ในสิ่งที่เขาถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยก็ประสบการณ์มาแล้วก็มีความ เรียกว่ามีความสะดวกสบาย มีความสะดวกในชีวิตที่ในวิธีที่เขาดำเนินมา แต่เยาวชนเนี่ยเป็นช่วงรุ่นที่มีไฟแรง อยากรู้อยากเห็นอยากทดลองอยากที่จะ ทำสิ่งที่มันแตกต่าง นะครับคือ ออกนอกกรอบ ก็คิดนอกกรอบนะ นั้นคิดนอกกรอบก็เป็นเรื่องดีนะครับเรื่องนอกกรอบเนี่ยแต่ว่านอกกรอบก็ต้องมี กรอบที่ว่านะที่มันมีอีกกรอบอีกชั้นหนึ่ง คือนอกกรอบไม่เพราะว่านอกกรอบหมายถึงว่าคิดแตกต่างจากผู้ใหญ่ไปบ้าง แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศาสนา ที่ว่านอกกรอบเนี่ยคือ นอกจากความคิดของคนรุ่นก่อนแต่ว่าอยู่ในกรอบของศาสนา ในยุคของนบีมูซาเช่นเดียวกันพวกที่จะศรัทธาคือคนที่คิดนอกกรอบคิดออก คือไม่ตามฟาโรห์ คนรุ่นก่อนเนี่ยคนรุ่น อาวุโสแล้วเนี่ยก็คือเขาตามฟาโรห์ตลอดเพราะฟาโรห์เลี้ยงดูเขามาอะไรต่างๆก็ บ้านช่องที่อยู่อาศัยเรื่องปัจจัยยังชีพต่างๆก็ฟาโรห์เป็นคน ให้นะครับก็คือเป็น เขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ถ้าฟาโรห์ไม่เลี้ยงก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วแต่เยาวชนหรือว่ารุ่นหนุ่มสาวเนี่ยก็มีพลัง เขาสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ เขาไม่ได้พึ่งพา ฟาโรห์ 100% ก็บอกฟามาอามานาลิมูซาอิลลาซุรริยะตุมมินกอมิฮี อาลาคอฟิมินฟิรเอานะวะมาลิฮิม ไอยัฟซินะฮุม ดังนั้นไม่มีใครศรัทธาต่อมูซาเลยนอกจาก ซุรริยะตุนลูกหลาน คือรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเยาวชน มินกอมิฮีจากกลุ่มชนของเขาคือกลุ่มของฟิรอูนหรือกลุ่มของบีมูซาคือบันิอิสราเอล ฮีนี่กับหามูซาหรือกับหาฟิรอูนก็ได้ ก็มีฮีกับกลุ่มของฟิรอูน หรือกลุ่มของมูซาก็ด้วย อาลาคอฟินศรัทธาอยู่บนความกลัว มินฟิรเอานะกลัวฟิรอูน ว่ามาลาอิฮิมและบรรดาบริวารบรรดาผู้นำของฟิรอูนนะครับ ไอ้ยับซินะฮุมกลัวว่าจะอะไร พวกเขาจะมาทรมาน กลัวจะถูกพวกนี้มาจับทรมาน พอรู้ว่าศรัทธาปุ๊บเนี่ยต้องจับทรมานให้ทิ้งศาสนา ยุคนั้นเป็นเรื่องที่ เรียกว่า อันตราย ใครศรัทธาเนี่ยจะเปิดเผยไม่ได้ เปิดเผยต้องถูกจับมาทรมานเพื่อที่จะให้ ทิ้งศาสนา ก็ไม่ต่างอะไรจากยุคของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พวกอบูญะฮัลอบูละฮับเนี่ยทรมานทาสของเขาที่ศรัทธา เพื่อจะทิ้งศาสนา นี่ก็มีความกลัวกลัวจะมาถูกทรมาน เพราะอะไรเพราะศาสนา นะครับ วะอินนะฟิรเอานะเพราะอะไรเพราะว่าอินนะเพราะแท้จริงฟิรเอานั้นละอาลินฟินอัรฎีเป็นผู้ที่หยิ่งผู้ที่ละเมิด ฟิลอัรฎีในโลกนี้ วะอินนะฮูละมินัลมุสริฟีนเป็นผู้ที่ละเมิด นะครับมุสลิมเป็นผู้ที่ละเมิด ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าไปการฝ่าฝืนคำสั่งของเขาก็ต้องถูกลงโทษ คนที่ นักวิทยากรที่ยอมศรัทธา ต่ออัลลอฮ์ต่อหน้านบีมูซาต่อหน้าฟิรอูนเนี่ย ฟิรอูนบอกให้เลิกศรัทธาถ้าไม่เลิกก็ต้องอะไร จะต้องตัดมือตัดเท้าสลับกันแล้วก็แขวนตึงไม้กางเขน ตึงแขวนประจาน พวกนี้ก็บอกไม่กลัว เราจะกลับไปหาพระเจ้าของเราเราไม่กลัว นี่คืออีหม่านของเขาเมื่ออีหม่านเข้าปุ๊บเนี่ยเขาไม่กลัวตาย นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์ คนที่มีความอีหม่านศรัทธาเพียงแค่ศรัทธาปุ๊บเนี่ยเข้าเลยอีหม่านเข้าใจเขาทันที บอกว่าเลมินัลมุสริฟีนเป็นผู้ที่ละเมิด เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็อยู่ข่ายนี้ว่าก็ละมูซาก็กล่าว กับว่ายากอมีโอประชาชนของฉัน บอกอิงกุนตุมอามันตุมบิลลาฮิฟะอะลัยฮิตะวักกะลูอิงกุนตุมมุสลิมีน มูซาก็ประกาศเตือนว่าโอ้ประชาชนของฉันถ้าพวกเจ้าศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ยก็จงอะไรจงมอบหมายตะวักกัลต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเถิด ถ้าเป็นผู้เจ้าเป็นผู้ที่ มุสลิมีนผู้ที่ยอมน้อมนะ เรียกยอมตน ยอมสวามิภักดิ์เนี่ย ต้องมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ว่าจะถูกทรมานหรือไม่ถูกทรมานก็ตะวักกัลมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลา จำที่แล้วคืออัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้กำหนดจะโดนหรือไม่โดนนั้นคือมอบหมายต่อพระองค์ พวกนี้กล่าวว่าไงฟะกอลูพวกที่ศรัทธา จากบรรดา ตุริยะลูกหลานบอกว่า อัลลอฮ์ตะวักกัลนา จะต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่เรามอบหมาย เฉพาะพระองค์เท่านั้น ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่เรามอบหมาย เกี่ยวไม่มอบหมายใจนบีมูซาก็ไม่เกี่ยว มอบหมายต่ออัลลอฮ์ตรงโดยตรงเลย แล้วก็มอบหมายเสร็จแล้วร็อบบานาโอ้พระเจ้าของเรา ลาตะญะอันนา อย่าได้ทำให้เรานั้นฟิตนะตันเป็นเครื่องทดลองเป็นเครื่องทรมานของลิ้นกอมิตอลิมีน กับเป็นเครื่องทดลองของกลุ่มชนผู้อาธรรม คืออย่าให้เรานั้นเป็นเครื่องมือที่จะพวกเขามาทรมานเล่น ฟิตนะ พระศรัทธาแล้วขออย่าให้เขามาจับเราไปทรมาน ทรมานเล่น เป็นเรื่องทดลองเป็นเรื่องสนุกสนาน นี่คือขอจากอัลเลาะห์ตะอาลา เพราะฉะนั้นเราต้องขอเหมือนกับ บรรดาผู้ที่ขอคือขออัลเลาะห์ตะอาลานั้นให้เราเป็นผู้ที่เป็นเครื่องเล่นหรือเครื่องทดลองของผู้อาธรรม อัลเลาะห์ตะอาลาก็รับคำดุอาของเขา เขาขอด้วยสุด เรียกว่าขอด้วย จิตใจที่สุดๆเนี่ย เขาก็ อัลเลาะห์ตะอาลาก็รับ ว่าไง วะนัจญินาบิเราะห์มะติกะ มินัลกอมิลกาฟิรินและขอให้พระองค์ทรงนัจญินาให้เรานั้นรอดพ้น บิเราะห์มะติกะด้วยความเมตตาของพระองค์นั้นให้พ้นจากไหนมีนัลกอมิลกาฟิรินให้พ้นจากภัย ของผู้ที่ปฏิเสธทั้งหลาย คือขอสองอย่าง ใช่ไหม อย่าให้เรานั้นเป็นเครื่องทดลอง เครื่องทรมานของพวกเขาเครื่องเล่นของพวกเขา และให้เรานั้นรอดพ้น จากกลุ่มชนเหล่านี้ ก็คือปลอดภัยจากการที่พวกเขาจะมาจับเราไปทรมานเล่น เสร็จแล้วในยุคนั้นเนี่ยการละหมาดเนี่ยจะต้องไปมัสยิดอย่างเดียว แต่โยยามคับขันเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็อนุโลมให้ มาละหมาดที่บ้านได้แล้วก็หันหน้าไปทางกิบลาคือทางไปถึงมักดิส วะวะฮัยนาอิลามูซาวะอะคีเราก็ได้ วะฮีได้ส่งวะฮีมามีบัญชามาให้แก่มูซาและอะคีฮีและพี่ชายเขาว่าอันตะบะวะอาให้มีการจัดสร้างบ้านนะ ลิกองมิกุมาแก่ประชาชาติกับชุมชนของพวกเขาทั้งสองเนี่ย บิมิสรอบุยูตันบิมิสรอที่อียิปต์ บุยูตันบ้านต่างๆคือทำบ้านเป็นบ้านๆไม่ทำเป็นมัสยิด วะญะอาลูบุยูตะกุมกิบลาตัน และจงทำให้มีกิบละอยู่ในบ้านด้วยคือหันตั้งกิบละในบ้าน จะเวลาละหมาดจะได้หันไปทางกิบละถูกต้อง ทำบ้านและทางกิบละก็คือทำแทนนะทำแทน มัสยิดเรียกว่าบาแลนั่นแหละคล้ายๆว่าเราเรียกบาแลบาลายบาลายบาแลนะ คือทำเป็นบ้านแล้วก็ตั้งกิบละไว้ ว่านี่คือนะกิบละที่จ่ายมาจากไปถึงริส เวลายามปกติก็ต้องไปละหมาดที่มัสยิดอย่างเดียว พวก ยิฮูดีนัสรอนีเนี่ยก็ต้องไป มัสยิด ไปโบสถ์วันอาทิตย์วันหนึ่ง แต่ว่ายุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือละหมาดได้ทุกที่นะครับ นอกจากวันศุกร์ต้องไปมัสยิด ไม่ดูกิบละวะกีมุสลาตะและจงดำรงละหมาดนะเพราะฉะนั้นว่าละหมาดนั้นก็มีอยู่ทุก ประชาชาติ การถือศีลอดก็มีทุกประชาชาติเพราะเป็นอะไรเป็นหลักเรียกว่าเป็น อิบาดะห์ที่เหมือนกันคือ ละหมาดเหมือนกันแต่วิธีการอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะอิบาดะห์การละหมาดคือการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาด นะครับ การถือศีลอดก็เป็นการอะไรเป็นการให้จิตใจนั้นมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลา ละหมาดคือร่างกายนั้นใกล้ชิด แต่ถือศีลอดนั้นจิตใจใกล้ชิดเพราะอะไรเพราะเราไม่กล้าที่จะไปฝ่าฝืน เรามีความอะไรมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เราไม่แอบไปกินไม่แอบไปดื่ม ไม่เหมือนกับบางคนที่ว่าอ้างตัวเป็นคนอดอาหารประท้วงเนี่ยอดอาหารประท้วงเวลาเผลอเข้าห้องน้ำก็ไปกินในห้องน้ำอิ่มแล้วก็ออกมาก็อดต่อ ทำไมอย่างนั้นมันก็วันนึงก็2 วันก็ตายแล้ว บางคนอดไปเป็นครึ่งเดือนยังไม่ตาย เพราะอะไรล่ะเพราะมันมีพลังเติมพลังได้แอบไปเติมพลังได้ ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อตนเอง แต่การถือบวชของเรานั้นคือซื่อสัตย์ต่อตนเองเป็นเวลา ช่วงกลางวันตั้งแต่ฟะญัรขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตก ก็ถือว่าเป็นการเข้าอะไรเป็นการขัดเกลาจิตใจวะกีมุสลาและจงดำรงละหมาดวะบัชริลมุมินีนและจงแจ้งข่าวดีต่อผู้ศรัทธาเถิด นี่มาลงท้าย เพราะฉะนั้นคนที่จะรับข่าวดีคือผู้ศรัทธา ใครศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นใกล้จะตายก็จะได้รับข่าวดี ที่กูโบร์ก็ได้รับข่าวดี วันฟื้นคืนชีพมาก็ได้รับข่าวดี ก่อนจะตายในข่าวดีคืออะไรอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เห็นว่า นี่นะที่จะไปพำนักหลังจากตายแล้ว ก็ดีใจเราจะไป คือไปเนี่ยไม่หันหลังกลับแล้วไปในกูโบร์ก็ไปรอคอย บารซัก ถึงกูโบร์นั้นก็จะมีแบบสองแบบคือจะเป็น รอดตุมิริยาติจันนะเป็นส่วนหนึ่งจากสวนสวรรค์ก็ได้ หรือจะเป็นฮุฟรตันมินฮุฟรินีรอนหรือเป็นหลุมเหวหนึ่งจากเหวนรกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรทำกูโบร์ของเรานะให้เป็น รอดเป็นสวนหนึ่งจากสวนสวรรค์ ก็คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะได้แจ้งข่าวดี คนที่แจ้งข่าวดีคือคนที่อะไรคนที่อยู่ใน องค์การของพระองค์นะครับอายาต อยู่ในคำสั่ง มอบหมายต่อพระองค์ในนี้คือ มอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและขอดุอาจากพระองค์ สองอย่างคือขอให้เรานั้นอย่าได้เป็นตัวทดลองของบรรดาผู้เสียศรัทธาและขอให้เราพ้น จากกลุ่มชนที่ปฏิเสธ ให้รอดพ้นจาก ภัยหรืออันตรายจากผู้ปฏิเสธ นะขอนี้คือต้องขอนะครับมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาต้องขอด้วย นะคือเป็นหน้าที่ของเราต้องขอเสร็จแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ตอบรับโดยการที่แจ้งข่าวดี ให้ละหมาดนะครับคำสั่งคือให้ละหมาดที่บ้าน แล้วก็ต่อมาก็คือแจ้งข่าวดีเพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับข่าวดีคือคนที่ละหมาดเป็นประจำเพราะในหลักการอาซานก็จะบอกเลยว่าให้ยานันฟาลาจงมาสู่ชัยชนะ มาสู่ความสำเร็จเถิด ถ้าเราไปสู่การละหมาดก็คือสู่ความสำเร็จนะครับ ครับวันนี้ก็จากลาท่านผู้ชมด้วยคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.